สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วมาแปลงร่างพยัญชนะตัวผอผึ้งและตัวฝอฝาค่ะวันนี้เราจะแปลงร่างเป็นผลไม้ที่เด็กๆชื่นชอบกันนะคะนั่นก็คือสตรอเบอรี่และแอปเปิ้ลค่ะเอาละตัวไหนจะเป็นสตรอเบอรี่ตัวไหนจะเป็นแอปเปิ้ลถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไปทำกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นจากการเขียนผอผึ้งอ้าวผอผึ้งและฝอฝาจะเขียนคล้ายกันเลยนะคะแต่ต่างกันแค่นิดเดียวแค่ตรงหางแค่นั้นเองหางผอผึ้งจะสั้นหางฝอฝาจะยาวตัวนี้เราเขียนผอผึ้งเห็นไหมคะหางสั้นต่อไปหางยาวคือตัวฝอฝาเห็นไหมคะเขียนคล้ายกันเลยแต่ฝอฝาต้องลากหางขึ้นไปยาวนิดนึงนะเด็กๆต้องดูดีๆนะคะอ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแปลงร่างแล้วนะเริ่มต้นจากตัวผอผึ้งอ้าววงกลมลากลงแล้วก็หยัก ลาก ตรงอ้าวแล้วก็เขียนฝอฝา อีกหนึ่งตัวเอาละค่ะ เห็นไหมผอผึ้งกับฝอฝาทีนี้เรามาแปลงร่างผอผึ้งก่อนเริ่มจากโค้งปิดเลยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็โค้งมาแล้วก็หยักไป โค้งมาแล้วก็หยักไป แล้ว ต่อเส้นมาค่ะโค้งแล้วก็ชนอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะแล้วก็วาดเป็นก้านของรูปอะไรเอ่ยสตรอเบอรี่นั่นเองเห็นไหมคะมีจุดจุด จุดอ้าวแต่งลวดลายให้มันด้วยต่อไปฝอฝาเขียนเหมือนกันเลยโค้งปิดอ้าวทีนี้ดูดีๆนะลากมาโค้งๆหน่อยอ้าวหยุดไว้ตรงนี้แล้วก็โค้งลงมา หยักหยักนะเห็นไหมคะ แล้วก็เติมมาให้เป็นตัวหนอนน้อยเอ๊ะตัวหนอนเนี่ยมาเจาะแอปเปิลเด็กๆเห็นไหมคะแล้วก็ต่อก้านแอปเปิลแล้วก็มี ใบด้วยอ่าใบทั้งสองด้านเลยนะ อ้าวมี แสงกระทบนิดนึงอ้าวเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเด็กๆลองทำกันดูนะคะใครจะวาดกี่ผลก็ได้ใครวาดเสร็จก็นำผลงานมาโชว์ให้ครูดูด้วยนะ